ถ้าใครกำลังวางแผนจะเรียนต่อปวส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ต้องฟังทางนี้เลย เพราะว่าระเบียบการเรียนกำลังจะเปลี่ยนไปทั้งหมด และนี่ก็คือคู่มือที่จะช่วยให้เข้าใจทุกอย่างได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ใช่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกสายเรียน การเตรียมตัวสมัคร หรือว่าการใช้ชีวิตในวิทยาลัย ระเบียบใหม่ฉบับนี้มีผลกับทุกขั้นตอนเลย ดังนั้นเรามาทำความเข้าใจไปพร้อม ๆ กันดีกว่านะครับ เพื่อให้เส้นทางสู่รั้วอาชีวะของเราเนี่ยราบรื่นที่สุด เราจะไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะครับ ตั้งแต่คุณสมบัติแรกสุดที่ต้องมี ไปจนถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ในวิทยาลัย การวัดผล และสุดท้ายเลยคือเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้เราคว้าใบประกาศมาครองได้สำเร็จครับ เอาละครับ ก่อนจะไปลงลึกในรายละเอียดปลีกย่อย เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนดีกว่าว่า ระเบียบใหม่ที่ว่านี้คืออะไรกันแน่ แล้วก็มีคำศัพท์เฉพาะทางอะไรบ้างที่เราต้องรู้ไว้ จะได้ไม่สับสนกันที่หลังครับ นี่คือชื่อเต็มๆของกฎเกณฑ์ฉบับนี้ครับ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้กับนักศึกษาใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปเลย วัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็คือการยกระดับแล้วก็สร้างมาตรฐานเดียวกันให้กับสถาบันอาชีวศึกษาทั่วประเทศนั่นเองครับ
คำว่า ปวส แบบทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือหลักสูตรสำหรับคนที่เรียนจบ ปวช หรือม หก มาแล้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางหลักที่คนส่วนใหญ่เลือกเดินกัน แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วมันมีอีกเส้นทางหนึ่งด้วย
และนี่ก็คือ ปวส แบบต่อเนื่องครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือโปรแกรมแบบยาวๆ ที่เริ่มกันตั้งแต่จบม สาม เลย โดยนักศึกษาจะได้เรียนและฝึกงานไปพร้อมๆกัน ในบริษัทหรือองค์กรที่เป็นพาร์ทเนอร์ เรียกได้ว่าเป็นการปั้นมืออาชีพกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยแหละครับ ส่วนระบบทวิภาคีเนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนสายอาชีพเลยครับ มันคือการเรียนที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนอย่างเดียว แต่จะมีการแบ่งเวลาไปฝึกงานจริง ๆ ในสถานประกอบการด้วยทำให้ได้ทั้งความรู้และประสบการณ์ทำงานไปพร้อม ๆ กันเลย จบมาก็พร้อมทำงานได้ทันทีครับ เอาละครับ พอเข้าใจภาพรวมกับคำศัพท์สำคัญสำคัญกันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าจะเริ่มต้นเส้นทางนี้จะต้องผ่านขั้นตอนอะไรกันบ้าง ตั้งแต่การสมัครไปจนถึงการลงทะเบียนเป็นนักศึกษาเลยครับ เส้นทางสู่การเป็นนักศึกษาก็จะมีอยู่ สาม ด่านหลักๆ ครับ เริ่มจากการสมัครและคัดเลือก ซึ่งถ้าเป็นระบบทวิภาคีสถานประกอบการก็จะมีส่วนร่วมในการคัดเลือกด้วยนะครับ พอผ่านแล้วก็ต้องไปตรวจร่างกายเพื่อให้แน่ใจว่าพร้อมเรียน และสุดท้ายก็คือการขึ้นทะเบียนเพื่อรับสภาพการเป็นนักศึกษาอย่างเป็นทางการครับ จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะเป็นจุดที่ต้องตัดสินใจเลือกเส้นทางของตัวเองให้ดี หลักสูตร ปวส ทั่วไปจะรับคนที่จบมปลายหรือ ปวช มาแล้ว แต่ถ้าเป็นหลักสูตรต่อเนื่องจะเป็นการวางแผนระยะยาวที่เริ่มตั้งแต่จบมต้นเลย ซึ่งแต่ละแบบก็มีข้อดีต่างกันไปครับ นอกจากวุฒิการศึกษาแล้วระเบียบก็ยังกำหนดคุณสมบัติพื้นฐานอื่น ๆ ด้วยนะครับ เช่น ต้องมีความประพฤติดี สุขภาพแข็งแรงไม่เป็นอุปสรรคต่อการเรียน และมีทัศนคติที่ดี ซึ่งก็เป็นคุณสมบัติทั่วไปที่ผู้สมัครทุกคนต้องมีนั่นเองครับ เมื่อได้เป็นนักศึกษาเต็มตัวแล้ว ก็ถึงเวลาที่ต้องรู้กฎกติกาสำคัญในการเรียนแล้วครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เพื่อที่จะเรียนให้จบได้อย่างราบรื่นครับ ตัวเลขนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ แแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือกฎเหล็กเรื่องเวลาเรียนเลย ถ้าขาดเรียนเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในวิชาไหนก็ตาม จะหมดสิทธิ์สอบปลายภาคในวิชานั้นทันทีครับ ถือเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญมากๆเลย เอะแล้วถ้าเกิดเหตุจำเป็นจริงๆล่ะครับ อย่างเช่น ป่วยหนัก หรือมีเหตุสุดวิสัยทำให้ไม่สามารถเรียนต่อได้ชั่วคราว จะทำยังไงได้บ้าง ไม่ต้องกังวลไปครับ ในระเบียบได้กำหนดขั้นตอนการลาพักการเรียนไว้ชัดเจน การจะลาพักการเรียนได้เนี่ยก็ต้องมีเหตุผลที่สมควรนะครับ เช่น การเจ็บป่วยระยะยาว โดยมีใบรับรองแพทย์ การต้องไปรับราชการทหาร หรือแม้แต่การได้รับทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องยื่นเรื่องขออนุมัติอย่างเป็นทางการ เพื่อรักษาสถานภาพนักศึกษาเอาไว้ครับ มาถึงเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญที่สุด นั่นก็คือเรื่องเกรดนั่นเองครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าระบบการวัดผลและให้คะแนนตามระเบียบใหม่นี้ มีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ตารางนี้คือเกณฑ์การให้เกรดเลยครับ จะเห็นว่าคะแนนทุกช่วงมีความหมายของมัน ถ้าอยากได้เกรด สี่จุดศูนย์ ก็ต้องทำคะแนนให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่จุดที่ต้องสังเกตเลยก็คือ คะแนนต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะถือว่าตกทันที ซึ่งหมายความว่าทุกคะแนนเก็บระหว่างเทอมมีความสำคัญมากๆครับ ถ้าเกิดเห็นเกรดมศหรือไม่สมบูรณ์ในใบเกรด ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ นี่ไม่ใช่เกรดตก แต่เป็นสถานะชั่วคราวสำหรับกรณีที่ได้รับอนุญาตให้ขาดสอบ เช่นป่วยในวันสอบ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้สอบแก้ตัวหรือส่งงานที่ค้างให้เสร็จสิ้นในภายหลังครับ ส่วนเกรดถอนอหรือถอนรายวิชาก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ช่วยได้ครับ หากรู้สึกว่าวิชาไหนยากเกินไป หรือเรียนไม่ไหวจริง ๆ ก็สามารถขอถอนรายวิชานั้นออกได้ภายในเวลาที่กำหนด โดยเกรดนี้จะไม่ถูกนำไปคิดรวมในเกรดเฉลี่ยครับ และในที่สุดเราก็มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือเงื่อนไขในการสำเร็จการศึกษา เรามาดูกันว่าต้องทำอะไรให้ครบถ้วนบ้าง ถึงจะได้รับวุฒิปวส ที่ตั้งใจไว้ เงื่อนไขการจบหลักสูตรมีอยู่ สี่ ข้อหลักๆ ตามนี้เลยนะครับ คือต้องเก็บหน่วยกิตให้ครบตามที่หลักสูตรกำหนด ต้องทำเกรดเฉลี่ยสะสมให้ถึงเกณฑ์ ผ่านการประเมินมาตรฐานวิชาชีพ และก็ต้องเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้ครบถ้วนด้วยครับ และในบรรดาเงื่อนไขทั้งหมดนะครับ ตัวเลขนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลย นั่นคือ สองจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือเกรดเฉลี่ยสะสมขั้นต่ำที่ต้องทำให้ได้ ไม่ว่าจะเรียนเก่งในวิชาไหน แต่ถ้าเกรดเฉลี่ยรวมไม่ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์ ก็จะไม่สามารถสำเร็จการศึกษาได้ครับ จะเห็นได้เลยนะครับว่าการเรียนปวสเนี่ยมีกฎเกณฑ์และก็ขั้นตอนที่ชัดเจน การทำความเข้าใจระเบียบเหล่านี้ตั้งแต่เนิ่นๆก็เปรียบเสมือนการมีแผนที่อยู่ในมือ ซึ่งจะช่วยให้เราวางแผนการเรียนแล้วไปถึงเป้าหมายได้ง่ายขึ้นครับ คำถามสำคัญก็คือ แล้วระเบียบใหม่ทั้งหมดเนี้ยจะช่วยยกระดับอนาคตของนักศึกษาอาชีวะได้อย่างไรคำตอบก็น่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานที่ชัดเจน และแข็งแกร่ง เพื่อให้ทุกคนที่จบออกไปมีคุณภาพ และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างแท้จริงครับ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ในการวางแผนเส้นทางอาชีพกันนะครับ